รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวอาริยาอินทปัญญา โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 5 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวอาริยาอินทปัญญา วันนี้จะมานำเสนองานการพัฒนาการสอน ขอเชิญท่านคณะกรรมการเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ทำให้โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจึงมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. ครูเป็นผู้จัดเตรียมเอกสาร ใบงาน แบบฝึกหัด ใบความรู้ และให้นักเรียนมารับเอกสารที่โรงเรียนและกลับไปทำที่บ้าน ภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง 2. ถ้านักเรียนไม่สามารถมารับใบงานที่โรงเรียนได้ ครูจะเป็นผู้นำเอกสารไปส่งที่บ้าน 3. ครูและผู้ปกครองมีการติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น LINE Facebook เพื่อเป็นการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับใบงานที่ได้รับมอบหมายให้กับนักเรียน
ผลการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand พบว่า นักเรียนสามารถเข้าใจบทเรียนและทำแบบฝึกหัดได้ร้อยละ 70 นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ ปัญหาและอุปสรรคพบว่า นักเรียนบางคนไม่สามารถทำแบบฝึกหัดได้เนื่องจากไม่เข้าใจในบทเรียน
การจัดทำคลิปการสอนออนไลน์ ได้จัดทำคลิปการสอนออนไลน์ เรื่องการนับเลข 1-10 ภาษาอังกฤษ และได้เผยแพร่ลงบน YouTube และเผยแพร่ลงบนเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ภายใต้คลิปการสอนห้องเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 และการจัดทำคลิปการสอนเรื่องต่างๆ ลงบน YouTube เพื่อให้นักเรียนได้ติดตามและสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองผ่านช่องทาง YouTube การจัดทำรายงานการวิจัยในชั้นเรียนทั้งหมด 3 เรื่อง ดังนี้ 1. การพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษเรื่องตัวเลข โดยใช้สื่อ CAI ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส 2. การพัฒนาทักษะการอ่านและการจดจำความหมายคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่อง Food and Drink โดยใช้บัตรคำรูปภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส 3. การพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อบทเพลงผ่านมัลติมีเดีย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส การพัฒนาตนเอง ได้เข้าร่วมอบรมการพัฒนาตนเองผ่านรูปแบบออนไลน์ ดังนี้
ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาทักษะครูผู้สอนภาษาอังกฤษสู่ผู้เรียนให้เกิดทักษะภาษาอังกฤษในศตวรรษที่ 21 3R 8C ด้วยรูปแบบการสร้างสื่อดิจิทัล ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 1 Next Normal Education Reimagined การบริหารการจัดการเรียนออนไลน์พร้อมประสบการณ์จริงจากผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 2 กลยุทธ์การจัดการเรียนการสอนและการจัดประชุมออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพในยุค Next Normal ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 3 มุมมองใหม่ของการบริหารการจัดการศึกษา และการพัฒนาทักษะผู้เรียนสู่การเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลของโลกแห่งศตวรรษที่ 21 ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 4 การสร้าง Blended Learning Platform for Next Normal Education Reimagined ด้วย Microsoft 365 ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 5 การออกแบบและเลือกอุปกรณ์ Smart Safety Virtual Classroom ด้วย Microsoft Windows ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 6 การสร้างสื่อความรู้แบบปฏิสัมพันธ์บนแพลตฟอร์มการจัดการประสบการณ์เรียนรู้ Microsoft 365 ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ 7 การจัดการสอนดิจิทัลรองรับการเรียนการสอนรูปแบบผสมผสานอย่างปลอดภัย
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ติดตามชมและรับฟังการนำเสนองานการพัฒนาตนเองของนางสาวอาริยาอินทปัญญาเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ